เหมือนตั้งคือยอดเยี่ยมมาก
อ๋อยิ่งย้ำไปอีกก็คืองานวันนี้ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ และนี่คือ3คำจากเนเน่นะคะอ่ะขอเสียงกรี๊ดให้กับเนเน่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะเนเน่นี่ ขอบคุณค่ะและหนุ่มหล่อของเรานะคะ นี่ขอเสียงกรี๊ดให้กับวง dice ค่ะ เน่น้องๆวง dice นะคะ เน่ เปิดตัวด้วยคนเลิศคนปังของเรานะคะนี่ อยากให้เต้นแทร็ปอยู่ ทุกคนแบบขึ้นเวทีเลย นี่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินเชิญน้องๆทุกคนขึ้นมาบนเวทีเลยนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันบนเวทีนะคะนี่ มาตรงนั้นเลย สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะนี่ยังนะคะมา อาโปเป็นไง อาโป ขยับทางนี้กันสักนิดนึงนะโอเคนะคะ เดี๋ยวจะได้อยู่ตรงกลางของเฟรมนะคะ ได้ไหมเอ่ย มี center อยู่ตรงนั้นเลยนะคะ นี่เดี๋ยวให้พี่ๆสื่อมวลชนเก็บภาพกันสักนิดนึงนะข้างหลังเห็นไหมเอ่ยเก็บภาพกันได้ไหมคะ ได้ไหมเอ่ย อ๋อขอโทษโอเคยังไงดี ขอบคุณค่ะพอดีพี่มองไม่เห็นใครลงมาจาก บันไดเลื่อนขอโทษด้วยนะบังมาตั้งนานนี่ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันสักนิดนึงนะคะ เอาเป็นตัวแทนแล้วกันนะคะสองคนจากน้องๆ dice นะคะ ถามกันสักนิดนึงดีกว่านะคะ ท่านแรกใครดี โอเค เตรียมตัว standby เลยนะคะฝาก อยากจะบอกอะไรถึงงาน M Choice และก็ Mint Award ค่ะ
ก็ ยินดีกับทาง M Choice ครับที่ครบรอบ
ค่ะ
4 ปีนะครับ แล้วก็พวกหนูก็ยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากที่วันนี้ได้มาร่วมงานครับ
ค่ะ
แล้วก็หวังว่าในอนาคตข้างหน้าก็จะได้ร่วมงานอีกบ่อยๆ
นี่ อีกหนึ่งท่านนะคะ ขอสามคำให้กับงานนี้สามคำให้กับงานนี้
ดีใจมากครับ
ดีใจมากทุกคนดีใจไหมเอ่ยนี่ทุก